รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
3 ชั่วโมงแล้ว โอ้ยยังไม่มาเลยเนี่ย
มาแล้ว <laughs> ฮ่องเต้มาแล้วครับ ที่นี่บ้านกลมกิ๊กใช่ไหม
ครับ
สั่งก๋วยเตี๋ยวราดหน้าฮ่องเต้ใช่ไหม
ใช่ครับ
มาแล้วมาแล้วก๋วยเตี๋ยวราดหน้าฮ่องเต้
เดี๋ยว อย่าบอกนะว่าชุดนี้นี่ชุดเสิร์ฟราดหน้า
สั่งอะไรไป
โอ้โห ราดหน้าฮ่องเต้
นี่ไงราดหน้าฮ่องเต้
โอ้โห
ดูเป็นราดหน้าขุนแผงเหรอ ฮะ
ฮ่องเต้มาเสิร์ฟเองเลยเหรอ
มันเป็นยูนิฟอร์มของทางร้าน
ชุดเนี้ยนะ
ครับผม
โอ้ยรอตั้งนานแล้วนี
รีบชิมเลยเดี๋ยวดูกล่องดูกล่องดูกล่องยังไงหอเจ๊ะใหม่
่ น่ากินมากเลย แล้วไม่มีพวกเครื่องปรุงอะไรให้เหรอ
อ๋อเครื่องปรุง เครื่องปรุงมาเรียบร้อย
อันเดียวเลยเหรอ
แค่เหยาะนิดหน่อยนะก็อร่อยกลมกล่อมนะรับรองขวดเดียวอยู่ไม่เชื่อลองดู
อื้อหือ
จุ๊กจุ๊กจุ๊ก ป่า
เอ้
ลองดูลองดูลองดู
น่ากินน่ากิน
หมูเราหมักอย่างลี เป็นไงหอเจ๊ยะไหม
โอ้โหอร่อยอร่อยอร่อยมากอร่อยมากอร่อยมาก
หอเจ๊ยะใช่ไหม หอเจ๊ยะอย่างงี้
อร่อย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 
วางบิงวางบิง
ไม่รอกินเสร็จก่อนแล้วค่อย
เอาตามธรรมเนียมของไปตังมา
เนาะ
ทำการค้าทำการขาย
25 บาท
เย้ ไม่ใช่เจ้านี้อีกนี่ของเฮียอยู่เจ้านี้ อันนี้ 2,550 บาท
2,550โอ้โห ราดหน้าจานเดียวเนี่ยนะ
นี่ไงราดหน้าจานเดียว50 บาท 2,500 ค่าเช่าชุก พอดีเป๊ะ
โอ้โหวันหลังใส่ชุดธรรมดามาก็ได้
อ้าวชุกธรรมดามันก็จะไม่เป็นก๋วยเตี๋ยวราดหน้าฮ่องเต้เสียเฮีย
โอ้โหได้ที่ยังไงอ่ะ
ก็จ่ายชีไม่เห็นยากเลย
โอ้โหนี่ทั้งเดือนเลยนะเนี่ย
ทั้งเดือน
ต้องกินนี่ต้องกินเดี๋ยวชามเดียวเนี่ย
นี่ แหมขงหน้าแข้งเฮียไม่ล่วงหรอกแค่นี้เอียว
เอาไปเลยเอาไปเลย
ฮะ
3,000
โอ้ 2,550 เองนะ
3,000เลย
โอ้ให้
แล้วเดี๋ยวทอนมา 4,000 ด้วย
2,550 ทอง 4,000
ไม่ถูกเหรอ
สงสัยคงจะเรียงมาคงเราตำรามั้ง
อ่ะก็ เอามาทอนมาแล้วกันเอาเดี๋ยวทอนมา
เดี๋ยวโอ้ไปเอาตังทองก่อนแล้วกัน
โอเค
โอเคนะมีอะไรก็สั่งอีกนะ
โอเค
ประตูห้องเต้
ห้องเช่า
มีหรอก
ห้องเช่า
ก็ อยู่ร้านก็ร้องอย่างนี้ประจำอ่ะ
โอ้ โห
ประตูห้องเต้
ห้องเช่าโอ้ย
รองเท้าของผู้เกียงกา
เจ้าเจ๊ ผู้หญิงละ ฉันเป็นหญิงหลั่นล้า ฉันไม่ชอบความขี้เหงาไม่ชอบคุยชอบเมาเที่ยวให้ใจเลิงละ หยุดกันบ้างละเป็นวางเวลา อิสระแบบผู้หญิงละ ถึงไม่เลิศไม่สวยปาน ถึงเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาแต่น้องจะพา ไอ้ไปคืนสวรรค์
เดี๋ยวอะไรเนี่ย
ฮะ
อะไรคะ
นั่นน่ะสิ โอ้โห
เสียงสาวมาเลย
เสียงเป็นสาวเลย
โอ
ใช่ค่ะ
้
คงจะไปงานคอสเพลย์เดี๋ยวนี้เด็กๆก็ชอบเน้นคอสเพลย์
พอแต่งอย่างนี้อ๋อเขาอ๋อ ที่แต่งตัวเรียนแบบการ์ตูน
ไม่ใช่นะคะ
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 ไม่ใช่อ่ะ
อะไรล่ะ
รู้ไหมคะว่าดิฉันเป็นใคร
รู้สิ
เหมือน
สโนไวท์
ใช่แล้ว
อ
โอ้โหจ๋ริงเหรอนี่แต่งเป็นสโนไวท์เหรอ
อ สโนไวท์สิ
กระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภี
โอ้
ก็สโนไวท์นะสิ
โห เดี๋ยว ไออันกดสโนไวท์นะสินี่คืออะไรทำไมเสียงกลายเป็นอย่างนี้
คือเป็นเสียงของกระจกวิเศษนะคะ
อ๋อ
ตอบ
เดี๋ยวนี่ไอคนที่ถามกระจกนี่ก็เป็นแม่มด
อ๋อเหรอคะ
สโนไวท์ไม่ได้ถาม
เออใช่ใช่
เฮ้ย
เออ
ไอคนที่ถามกระจกเนี่ยเป็นแม่มด
เอาแม่มดถามกระจกแล้ว
ถามกระจกเดี๋ยวก่อนไปเป็นสโนไวท์ทำไม
สวย ทำไม ไปแต่งชุดสโนไวท์ทำไม
อานี่จะไปออดิชั่นค่ะ
ออกหนังหรือว่าการ์ตูนหรือว่าละครเวทีหรืออะไร
เป็นภาพยนตร์ค่ะ
โอ้ภาพยนตร์
โอ้
ค่ะ
วอลดิสนีย์ใช่ไหมจะมาเปิดหนังที่เมืองไทยอย่างเงี้ยเลยอ๋อ
ใช่ค่ะเป็นหนังร่วมทุนค่ะ
ร่วมทุนกับใครอ่ะ
ระหว่างวอชดิสนีย์กับพจน์อานนท์ค่ะ
เดี๋ยวเหมือนคนละขั้วเลย
เป็นหนังสองภาษาค่ะ
สองภาษา
ใช่ค่ะ
ต้องเล่นทั้งภาคภาษาไทย
แล้วก็
เล่นภาคภาษาอังกฤษด้วยเขาทำเรื่องอะไรเนี่ยสโนไวท์เหรอ
ค่ะ เขาทำเรื่องสโนไวท์กับชายน้อย
เขามีแต่สโนไวท์กับคนแคระทั้งเก็บ
ชายน้อยที่ว่านี่ชายน้อยบ้านไทรทองเหรอ
ถูกต้องค่ะ
อ๋อแล้วทำไมไม่เป็นเรื่องชายกลางไปล่ะ
อ่า
เขาพระเอกนะชายน้อย
อันนั้น
เออเออ
เอ้ยอยู่อย่างนี้นะ
ชายกลางนี่คู่กับพจมานค่ะ
อ๋
อ๋อ
อ
คือแต่สโนไวท์คู่กับชายน้อยค่ะ
เรื่องมันจะเป็นยังไง
เดี๋ยวอาจจะเล่าให้ฟังนะคะ
ค่ะ
สโนไวท์เนี่ยเป็นลูกกำพร้า
อ่า
เหรอ
อ๋อลูกกำพร้า
ใช่ค่ะแล้วก็อยู่กับแม่เลี้ยงใจร้าย
นี่ <laughs> มานี่เถอะ
คือนี่
มานี่เถอะสโนไวท์เป็นลูกกำพร้าเหรอ
ลูกกำพร้า
สโนไวท์เป็นลูกกำพร้า
แล้วไง ไปอยู่กับแม่
เต้นมูฟไปทางนู้นทำไมอ่ะ
ไปอีกที จะโดนข้าวหลามนี่แน่จะโดนข้าวหลามนี่แน่
อยู่กับที่แล้วค่ะส
เป็นลูก
ลูก
โน
กำพร้า
กำพร้า
ไวท์เป็นลูกกำพร้า
อยู่กับแม่เลี้ยงใจร้าย
ถูกต้อง
อ๋อ อย่านะ
โอ้ยจะโฉบอ่ะ
อย่านะ จะจบ
จะโฉบไปทางนู้น
สโนไวท์เนี่ยอยู่กับแม่เลี้ยงใจร้ายแม่เลี้ยงใจร้ายเนี่ยก็ให้สโนไวท์ทำงานหนักมาก
ค่ะ โอ้
ตื่นแต่เช้าใส่ชุดทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก
ไม่ทำ
เดี๋ยวก่อนสโนไวท์เนี่ยนะ
เดี๋ยว ไปโบกตึก
ใช่ค่ะ
ทำไมไปทำไมแม่เลี้ยงเขาทำอะไร
เออ
คือแม่เลี้ยงนี่รับเหมาก่อสร้างค่ะ
อ๋อแม่เลี้ยงทำ
ใช่ค่ะ
ทำ
กิจการ
รับเหมา
กิจการ
รับเหมา
ก่อสร้าง
รับเหมา
ก่อสร้าง
ใช่ค่ะ
อ๋อรับเหมา
เอ้าทำไมต้องแต่งชุดทหารด้วยแต่งชุดสโนไวท์ก็ได้นี่
เออ
ก็คือว่ามันจะได้เป็นทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึกไงคะ
อ๋อ
ไอ้ตรงตามคอนเซปต์
ค่ะ
ค่ะ
พอตกเย็นมา
เป็นไง
สโนไวท์ก็ต้องเข้าครัว
โอ้ทำงานบ้าน
ไปหุงอุ่นตุนต้มนึ่ง
โอ้โห หุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่งชอบ
ทำ
ถูก
กินอาหาร
ทุกอย่าง
ต้องค่ะ
มาก
ทำทุก
ชอบ
โอ้
อย่าง
กินอาหาร
ตายแล้วเขาชอบ
แม่เลี้ยงนี่ชอบกินเช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัดนะคะ
<laughs> ทุกวันเลยเหรอ
ทุกวันเลยค่ะ
เช้าทำอะไรนะ
ทำ อะไรนะ
หุ่นอุ่นอุ่งอุ่นหุ่นหุ่นอุ่งตุนต้มอะไร
ไม่เช้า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 สโนไวท์ต้องอะไรไหม
เช้าฟาดผัดฟัก
ไม่ใช่ เช้าแต่งทหารสิ
อ๋อทหารถือปืนแบกปืนไปโบกตึกค่ะ
แล้วกลับมา
กลับมา
ทำอาหาร
หุ่นอุ่น
หุงอุ่นตุนต้มนึ่งค่ะ
เพราะว่าแม่เลี้ยงชอบกิน
เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัดค่ะ
เราเลยต้องทำอาหาร
หุงอุ่นตุนต้มนึ่งค่ะ
เพราะว่าตอนเช้านั้น
ต้องไปถือปืนแบกปืนไปโบกตึกค่ะ
จะได้
แม่เลี้ยงเลยชอบ
ชอบเช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัดค่ะ
<laughs> ทนไม่ไหว
ใช่ค่ะสโนไวท์นี่ก็หนีจากบ้าน
โอ้
ที่ลอนดอน
โหอังกฤษ
บ้านอยู่อังกฤษ
ใช่ค่ะ มุ่งหน้าสู่ประเทศไทยค่ะ
โอเคโอเคมาทางเรือไหมหรือ
เดี๋ ยวนี่หนีจากลอนดอนมาเหรอ
ใช่ค่ะ
มุ่งหน้ามาเมืองไทยเนี่ยนะ
ถูกต้องค่ะ
ทำไมไม่ไปใกล้ๆลิเวอร์พูลหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้
เขามีญาติอยู่ประเทศไทยค่ะ
อ๋อ
อ๋อเป็นลูกครึ่ง
ใช่ค่ะ
อยู่แถวไหนเนี่ย
มีญาตินามสกุลสว่างวงอยู่ที่แยกวงสว่าง
อ๋อ เหรอ
ใช่ค่ะก็เลยว่ายน้ำมาจากลอนดอน
อ๋อ ว่ายน้ำ
คนไม่ใช่นางเงือกจะได้ว่ายมาไกลได้ขนาดนั้น
ว่ายน้ำมาค่ะ
โอ้ยิ่งกว่าพระอภัยอีกอะ
ใช่ค่ะมาที่บ้านทรายทองงานก็คือดูแลชายน้อย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ใช่ค่ะ
และใครเล่นเป็นชายน้อย
ติ๊กค่ะ
อ๋อเอาจริงสิอะ
อยู่ข้างในค่ะ
ก็นี่ อ๋ออยู่ข้างในเตรียมตัวเป็นชายน้อยเหรอ
เดี๋ยวพาออกมาให้ดูค่ะ
เอาไปพาออกมาดู
อ๋อต้องพาออกมา
เป็นพี่เลี้ยงค่ะ
เป็นพี่เลี้ยงเออ
ต้องพาออกมา ไหนโอ๊ย อ๋อมาแล้ว มาแล้ว โอ้ยชายน้อยมาแล้ว เอ้ยชายน้อยมาแล้ว อะไรอะไร อะไรถามนี่อะไร 3 4 3 4 3 4อ๋อนี่ไง3 4
เดี๋ยว ถามนิดนึงพิการหรือเมื่อย
อ๋อนี่มีขี้เกียจอยู่แล้ว
ตีชายน้อยทำไมคะ
ก็เขาเมื่อย
กลัวอ๋อกลัวพี่เลี้ยง
หวัดดี
หวัดดี
สวัสดี
หวัดดีพี่ โอ้ย
จะอะไรเล่า
อย่าตีเร็วอย่าตีเร็วหลบไม่ทัน
บังคับ
นี่น้องสโนไวท์นี่ตื่นขึ้นมาเนี่ยนะคะ
ครับ
ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวต้องหาข้าวเช้ามาให้กินก่อน
โอ้
อิ๋ว
อิ๋วอิ๋ว
อิ๋วอะไร
ใครอิ๋ว
อิ๋วอะไร
อิ๋ว
อิ๋วใครอ่ะ
อิ๋วใคร
อิ๋วอ้าว
ข้าว
อิ๋วอ๋อ
หิวข้าวหิวข้าว
เอาข้าวเอาข้าวเช้า
เดี๋ยวไปเอา
ตั้งแต่เช้า
ไม่เดี๋ยวก่อนหิวข้าวมันต้องเล่นพูดสองภาษาไม่ใช่เหรอ hungry hungry
หาอี หาอี
นั่นภาษาจีนแล้ว
หางอี
อี้เลยกรี้กรี้ปุนปานี่
หางอี
เนี่ย
หาง
ฮังกี้
อี
ฮังกี้หิว
หิว
เดี๋ยวไปเอาอาหารมาให้
อย่ายกไอ้นี่มาประแหวง
เดี๋ยว
เพราะบางทีตีไม่มีเหตุผล หิวข้าวตั้งแต่เช้ามาเนี่ยนะ
อ๋อยังไม่ได้กิน
พี่โน ไม่ได้เลี้ยงข้าวอ่ะ
ยังไม่กินข้าวเลย
กำลังกล้วยวันนี้มีกล้วย
วันนี้มีกล้วยอาหารเช้า
โอ้ยดีจังเลย
โอ้
อ่ะให้
โ
กินกล้วย
โอ้ยลีลีลันลันเลยไอ้อ้วย
เอาไม่ง่อยแล้วเหรอ
อร่อยอ่ะ
เมื่อกี้จับจีบซะดีเลย
ง่อย
อ๋อจับจีบเร็วมากเลย
หายง่อยซะแล้ว
อร่อย
เราไม่กิน
โอ้ยนิ่มมากเลย
นี่ใครเขาให้กินเปลือกกัน
เออ
เขาให้กินเนื้อ
เออ
กินได้เลย กินไม่ได้กินไม่ได้
อร่อยไหมโอ้อร่อยโถท่าทางจะอร่อย
มันไม่
เปลือกยังอยู่ข้างในอยู่เลยนะคืนไปแล้ว
อ้าวไปซะแล้ว
เล่นซะเลอะเทอะหมดโอ้เดี๋ยวไปเอากระดาษทิชชู่มาให้
โอ้ย
อีกไม่กี่ปีคงเป็นอย่างนี้แน่เลยอ่ะ ชีวิตจริงเช็ด
เอออ๋อพี่เลี้ยง
ดีเช็ด
เอา
เขาเป็นพี่เลี้ยงเขาเป็นพี่เลี้ยงเขาเป็นพี่เลี้ยง
มีเลี้ยงเอา
เหงื่อออกจะซับหน่อย
เออ
ไม่เช็ดเขาล่ะ
อะไรอ๋อ
เขาเป็นพี่เลี้ยง
เช็ดเขานี่
ดูแลต้องดูแลตลอด
อ้าวกล้วยไข่เละขนาดนี้อ่ะ บอกเลอะเทอะหมดเลย
ก็เมื่อกี้พี่กินน่ะ
อ๋อ
นี่ในเรื่องเขาต้องสอนหนังสือด้วยไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้วค่ะที่สอนหนังสือนะคะ
เสียงเปลี่ยนเลยเหรอ
เป็นสโนไวท์ค่ะ
ไอ้เลยอยากเรียนภาษาเพราะอยากจะไปอยู่เมืองนอก
ภาษาอังกฤษเนี่ยไม่ยากเดี๋ยวพี่สโนไวท์สอนให้พี่สโนไวท์เนี่ยจะพูดภาษาไทยน้องชายน้อยเนี่ยแปลเป็นภาษาอังกฤษ
อ๋อ
เขาจะได้เหรอเขาจะได้ใช่ไหม
สอนทุกวัน
อ๋อสอนทุกวัน
หมา
อำได้หมา dog
อ๋อถูก
หมาแก่
โอ อัพ
โอ dog โอ dog
หมาหนุ่ม
ยังล็อก
หมาร้อน
ฮอตล็อก
นั่นมันอาหาร
หมาร้อน
แสดงว่าสงสัยจะยากไปเอาหมาเล่นดนตรี
Dog play music
Dog play music หมาเล่นดนตรี
เดี๋ยวแล้ว
อะไร
ตีอ้อมอย่างนี้ดีกว่า มันมาอย่างนี้แล้วมันระแวงทุกครั้ง
ก็คือขนาดด้านขวางั้นไปอยู่ด้านนู้นแล้วกัน
โอ้นี่มีเปลี่ยนนี่มีเปลี่ยน
เปลี่ยนมุมสลับข้าง
ถูกต้อง
โอเค
ทางนี้ก็เป็นสิ
มือหนักกับเขาอีกนะ
เอาเร็ว
มือหนู
หมาเล่นดนตรี
มาเล่นดนตรี
Dog play music
ถูกไหม
จะตีตรงไหน ลาหลบแล้วก็ลอกเขาสิอันนี้เข้าฝันเลยนะ ฝันหน้าโยกเลย ไม่ถูกได้ยังไงไม่ถูกได้ยังไง Dog play music
ผิดหมาเล่นดนตรีก็ Modern Dog เอาอีกคำหนึ่งงั้นเอา หมาอกหัก
อกหัก broken heart Dog broken heart ปิดยังไง
หมาอกหักก็ บอเป็นหยัง dog
อะไรกัน
ภาษาอังกฤษ
นี่ภาษาอังกฤษดังไปถึงนอกบ้านนะ
เรียนอยากเรียนภาษาอังกฤษ
พูดให้เขาฟังพูด
This is a chair
ได้พอได้พอได้
The chair on the table.
สำเนียง สำเนียงดีมากเลย
The river of Babylon
อันนั้นชื่อเพลงอันนั้นชื่อเพลงแล้ว
มีบาบิลอน
พาอาจารย์ผู้หญิงมาสอนให้แล้ว น้องเขาเป็นนางเอกหนัง
เรื่องอะไร
พูดเรื่อง ATM อะไรทุกอย่างเนี่ย
เรียกว่า
ต้องอยากเจอ
อยู่ไหน
รออยู่หน้าบ้านแล้ว น้องเชิญเลยครับ น้องเชิญเลยนี่
สวัสดีค่ะ โอ้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาอย่างเงี้ยเอาไว้นี่เป็น
คนเอ่ยจริงหรือที่ว่า
แหมเจอสาวสวยเข้าหน่อย ลืมบทบาทชายน้อยซะสนิทใจไปเลยนะคะคุณติ๊กกินสี ดีนะเนี่ย ที่มีไม้สกัดอาการเคลิ้มจากเพื่อนกิ๊กเอา พักตั้งสติสักครู่จ้า
สนับสนุนโดย ยาธาตุสี่ตรากิเลน อ่านคำเตือนบนฉลากก่อนใช้ยา Suzuki Swift RX ชีวิตสนุกได้อีก ใหม่กระทะ Gladiator Pro จาก Seagull วุ้นเส้นตรามังกรคู่ คุณภาพทุกเส้น อร่อยทุกคำ เป่า M Wash Liquid Green Technology น็อกคราบไม่น็อกเครื่อง AIS
กลมกิ๊กร่วมกับสหพัฒน์ให้น้อง
สวัสดีค่ะ ที่โรงเรียนบ้านปลายคลองน้อยจังหวัดสมุทรสาครนะคะ วันนี้น้องๆ มีรำเซิงออนซอนมาต้อนรับเราด้วย จะน่ารักขนาดไหนไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ การรำของน้องประทับใจหวานมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องมอบรางวัลให้น้องๆ ด้วยการเข้าครัวทำอาหารอร่อยๆให้ทานแล้วค่ะ เมนูที่ว่านี้นะคะก็คือซื่อสัตย์สะบัดชัยค่ะนำเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ ที่ลวกจนเหนียวนุ่ม แล้วไปผัดกับรากผักชี กระเทียม ใส่หมูสับปลากระป๋องมะเขือเทศแล้วก็ใบกะเพราอร่อยหอบไปเลยค่ะ น้องๆ โรงเรียนบ้านปลายคลองน้อยนะคะ ขยันประหยัดซื่อสัตย์ขนาดนี้ ทางรายการกลมกิ๊กและสหพัฒน์ให้น้อง ก็ขอมอบผลิตภัณฑ์ของสหพัฒน์รวมถึงอุปกรณ์กีฬาทั้งหมดนี้ให้กับน้องๆไปเลยค่ะ
คุณผู้ชมสามารถรับผลิตภัณฑ์ซื่อสัตย์ฟรี เพียงโทรมาที่ call center หรือถ่ายรูปคู่กับผลิตภัณฑ์ในเครือของสหพัฒน์แล้วโพสต์มาที่หน้า Facebook สหพัฒน์โฮมเดลิเวอรี่ตั้งแต่บัดนี้ถึงสิ้นปี สนับสนุนโดยโครงการสหพัฒน์ให้น้อง